เฮ้ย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 เดี๋ยวก่อน ก่อนจะดูคลิปนี้ กดไลค์คลิปนี้คนหนึ่งไลค์ ถ้าไม่กดไลค์คลิปนี้แล้วก็จะไม่มีคลิปสนุกๆออกมาให้ดูนะ ช่วยกดหน่อยนะครับผมคนหนึ่งไลค์ ถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลย
เฮ้ยเบื่อเลยทำดีไว้เนี่ย อ๋อสวัสดีครับแบบรายการขายของแล้ววันนี้มาการขายดาบที่สุดโลกนะครับผม ดาบอะไรวันที่10โลเฮ้ยอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันทำอะไรข้างบนเลยใช่ครับผมดาบนี่ดีมากครับเราขายราคาเพียงแค่100 บาทนะครับเดี๋ยว100เฮ้ยทำอะไรเลย เฮ้ยยุ่งนะเขากำลังขายของอยู่ เดี๋ยวนี่มันของตู้ด้วยเฮ้ยนุ๊บโอ้ยได้ไงเนี่ยของเนี่ยนี่คือมีน้ำคนที่สุดโลก100 บาทเลยนะเพื่อนนะดูดิโห100 บาทบ้าไปแล้วเฮ้ยเก็บเนี่ยโอ้ยกำลังได้ของดีเลยชิเฮ้ยเอาว่าจบรายการตรงนี้ไปก่อนสิครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับผมโอ้โหได้ตังค์เลยทำไมไม่เอาไปใช้เองเฮ้ยใช้เหรอก็ไปใช้ดิอยากใช้ก็ใช้อ่ะเฮ้ยแล้วมาอะไรเนี่ยเอาก็ไม่รู้อ่ะก็แบบไม่ค่อยมีตังค์ไม่ค่อยมีตังค์อะไรโรงงานคืออะไรนุ๊บอ๋อมันก็ดีนะเพื่อนแต่ว่าอยากจะคือยังไงอะตังค์ที่หาเองมันหามันไปไงรู้สึกว่าใช้ไปแปลกๆแต่พอรู้สึกไปตังค์เพื่อนเนี่ยโอ้ยรู้สึกมีกำลังใจไม่ต้องมากับตังค์มงตังค์เพื่อนเลยพอเลยพอเลยโอ้ก็ได้ก็ได้เช่ เอออะไรว่าไม่หนุกเลยไม่ต้องมาหนุกเลย มันลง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 เงินตังค์อื่นโถเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวขายแต่ขายแม่งเลยแอบขายอะไรเดี๋ยวอย่าให้รู้ได้แอบขายเออไม่ทำราคาพี่ เอาลุงสมิธอยู่ไหนลุงสมิธลุงสมิธโอ้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ลุงสมิธทำอะไรอยู่เนี่ยฮะ what เดี๋ยวนี่ลุงสร้างกระท่อมไม่มันเหรออ๋อใช่วันนี้ว่ารู้สึกรักมันมากเลยตอนแรกจะสร้างบ้านแต่นี่กระท่อมก่อนแล้วพวกแกเข้าใจไหมโอ้โหโอเคเข้าใจเลยนี่คือแบบโอ้โหแบบรักเต็มที่เลยก็แน่นอนเนี่ยแรง มันที่เป็นเนี่ยแต่ฉันไม่ได้จัดการพวกมันสักพักแล้วแต่ก็ค่อนข้างที่จะรักมันนะแล้วไม่รักผมบ้างอะลุงอ๋อก็รักไปก็รักคนหนึ่งไงแต่พวกนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันเดี๋ยวนะแล้วความสำคัญผมอันดับหนึ่งอันดับสองอะ ล้างก็ต้องอันดับ บอกอีกทีลุงบอกทำไมลุงอ๋ออันดับที่หนึ่งสิอ๋อโอเค1 ใน 3 1 ใน 3อะไรลอยใจแล้วอะไรเนี่ย ว่าแต่วัดอะไรเนี่ยฮะเฮ้ย เฮ้ยลุงสมิธอะไร มีอะไรหน้าบ้านไม่รู้อ๋อนั่นเหรอเขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ว่าใครสามารถฆ่า monster ได้ใจเงินไปแบบว่านายจะกล้าป่ะฮะเอ้าพูดอย่างนี้ก็กล้าดิมาผมพร้อมเลย โอเค แล้วกฎนี่คือยังไงอ่ะขอยุ่งได้ไหมลุงไม่ได้ห้ามใช้วุฒิเทนเด็ดขาดโอ้ยตัวโอเคมาถือว่ารอดูนะมาโอเคมีนักสู้ด้วยมีหมาโอเคเอามาลองต่อยว่ะเฮ้ยสลามมาต่อยดีกว่านี่เฮ้ยมาต่อยเอ้ยโอ้ยเอาตีเอาตีไม่เข้าโอ้โหโอเครู้สึกเหมือนว่ามันจะโกงเฮ้ยไหนทองเฮ้ยไม่ทำทองเลยเหรอเฮ้ยมันต้องตัดทองเลยเฮ้ย โอ้ทำไมของทองเจ๋งเอาล่ะมาซื้อของเลยโอเค เรามีเลยดาบ แล้วก็ชุดเกราะหนังโอเคได้อยู่ได้อยู่แล้วก็มีอะไรฮึบฮึบรู้สึกมันจะโกงไปนะเดี๋ยวเราจะเอาเกาะออกไปฮึบ โอเคเกาะ ลดเกาะไปเลยโอเคมาคราวนี้เราจะสอบสูสีแล้วโอเคมีดาบแล้วก็โอเคอยู่สองที่ใต้เออก็ไม่ได้แย่เนี่ยวะโอ้ยขอโทษนะหมาเอ้ยเดี๋ยวจะขอร้านหายฮึบนี่นี่ โอ้ยจุ๊บโอ้ยก็ไม่ได้ยากอะไรแต่ว่าหนึ่งโอ้โห ก็กระจอกใช้ได้นะดูดิดูดิโอ้ไม่ได้เลยกระจอกจริง เออ โอ้โห โอ้ยฟาร์มกันเลยโหโอ้นี่มันสบายฟาร์มไปซื้อเนี่ยสบายเลย โอเคต่อไปเป็นขั้นต่อไปนี่คือดาบหินเนี่ยเหรอเฮ้ยมันแบบเพิ่มระดับนี่หว่าโอ้ one shot ได้เลยนี่หว่าเออเจ๋งช็อตเดียวก็รู้เรื่องช็อตเดียวรู้เรื่อง เฮ้ยเป็นไงโอ้แข็งแกร่งสุดๆไปเลยเรียกว่าคนที่แข็งแกร่งโอ้โห7เป็น3แต่ข้อเสียคืออาจจะพังง่ายเนี่ยสิเอาล่ะถ้าราคาสลามก็ได้เงินมาโหได้เงินเศษตังค์แต่ก็ยังโอเคนี่กว่าไม่ได้เหรอวะ โอเคได้อย่างงี้สิ แล้วมีขั้นต่อไปไหมหมาฮะไม่มี <laughs> ไม่มันก็ต้องมีดิเออนี่แค่ว่าหนึ่งนะเว้ยแต่เป็นไงเราจะไม่ได้ไป อะไรอะ หมาพูดตรงพูดยากเลย มันยังไงครับมันยังไง โอเค แต่มันเนี่ยโอเคแหละมา โอ้ก่อนจะพังอีกแต่ก็ยังโอเคอยู่ไปดีกว่าเอ้ยขนาดหรือเปล่าโอ้ยจริงด้วยแล้วต่อไปเลยนะอย่ายุ่งเลยต่อไปคืออะไรฮะ เป็นอะไรวะเนี่ย เวล10โอ้ดีต้อนรับครับโอ้ชาวบ้านเหรอ เราจะดับหินเมย์โอ้สองทีก็ตายยังหว่าก็ไม่ได้ยากนี่ว่าโอ้นี้ได้ทองมาขึ้นดึบ ดีนะว่ามันแบบโอ้ยดึบ ฮึบโอ้ยไหนสิโอ้ยอัปเกรดด้วยเหรอโอ้กำดาบเหล็ก น่าจะดีแต่สองที่ตายนะโอเค ก็ไม่ได้ยากนี่หว่าโอ้แต่ก็เจ็บใช้ได้นะโอ้แต่ถ้าลุมนี่คือแบบมาดิเฮ้ยดีนะโอ้ยดีนะมันไม่ลุมโหตายนั่นเลย โอเคถ้าจะซื้อดาบเพชรแต่อย่าลืมว่าโอ้ได้ดาบเพชรมาแล้วโอเคชุดเกราะโซ่แล้วโอเคเพื่อความปลอดภัยของเราเราต้องซื้อชุดเกราะโซ่มากันไว้ก่อนไม่งั้นเราจะสี่มองเท่ง เอาละโอเค ชุดเกราะโซ่กระดาบเพชรพร้อมแล้วบอกเลยว่าโคตรจะแข็งแกร่งเลยเพิ่ม2ที่ตายปึ๊บปึ๊บ โอเคมาถึงแล้วโอกาสฟาร์มดีกว่านี่จะฟาร์มเยอะเลยเผื่อข้างหน้าไปซื้อของได้ต่อได้เออเนี่ย แหมผมแบบแค่ไอ้พวกวิจพวกกระจอกกระจอกนะเออไอ้พวกจมูกโด่งทั้งหลายนะ <laughs> โอเคโซ่จะพังยากอยู่เหมือนกันได้อยู่ดิว ฮึบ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 โอเคฮึบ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 โอ้ยกระจอกจริงกระจอกจริงกระจอกจริงเลยกระจอกจริงเลยเออเจอโอ้โหแต่เกือบตายเอ้ยในทองมันก็จะพอมั้งเอ้ยอีกสักชุดหนึ่งดีกว่าดูดิเร็วเร็วไปแล้ว <laughs> หมามันเรียกร้องเลยจะฮึบฮึบโอเค ฮึบฮึบจะเฮ้ยจะ สู้สู้เว้ยนี่แน่ได้มาแล้วหนึ่งมาเอ้ยไม่โอ้ยนี่นะโอ้โหปาฏิหาริย์มีจริงโอ้โหโอเค เอาล่ะทีนี้แหละมีดาบครบเซตแล้วล่ะ ไหนต่อวะ ขบวนนี้ปะต้องลองดูฮึบฮึบฮึบมา นี่ที่จะมีอะไรรออยู่ฮึบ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 ไหน ไหนโว้โว้ เฮ้ย golem เหรอเฮ้ยเจ๋งนี่ว่ะ golem เวล50โอเค อาซูดมีโอ้นี่เดี๋ยวนะพีเป็นแท่งทองเดี๋ยวนะเราจะพอไหมเนี่ยเฮ้ยแต่โอเคแล้วเดี๋ยวเราต้องข้าม golem เพื่อได้ของใหม่เอาเราดูฮึบ golem จ๋าที่มาแล้วโอ้ย โอ้ยเจ็บ โอ้ยตียากได้อยู่โอ้ย10แท่ง10แท่งทองโอ้ยจะลงมาดิฮึต่อให้ลุมเลยให้ลุมเลยรู้สึกว่าเราจะค่อนข้างเก่งเลยอะ ค่อนข้างเก่งเลยมาลุมเลยลุมเลยเอ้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 ยพี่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 ผมขอโทษพี่ เอ้ยโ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 อ้ยขอโทษโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหมันเก่งไหมโอ้โอ้โอ้โหเกือบละเกือบละไม่น่าไม่ลุมเลย เฮ้ยฮัลโหลมาตายแล้วโอเคซื้อดาบดีกว่าดาบในเวทที่ค่อนข้างที่จะดีเลยโอ้ยก้าวกระโดดมากเอาเลยจากวันนี้โอ้โหดาบรูบี้แต่มันไม่ซื้อก่อนวะโอเค ฮึบ1 2ก็3โอ้ย3ทีโอเคได้อยู่ก็ยังค่อนข้างจะได้อยู่ ก็ไม่ได้ขนาดนั้นโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเราซื้อดาบให้ครบเซตดีกว่าปึ๊บฮึบฮึบ ฮึบปึ๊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 บโอ้ยโอ้โห โอ้ตีอย่างโอ้ตีโหดโหสุดยอดเลยนะซื้อได้ว่ามีดาบอะไรดาบแห่งความมืดเหรอ แล้วก็ชุดเกราะสีแดงสีเฟี้ยวฟ้าว มันคนจากการเราความจากความตายใช่ไหมใช่ไหมโอเคเดี๋ยวชุดเกราะดีกว่า โดนเลยไม่ใช้ไม่ใช้ ฮึบโอ้ตีโอ้ยตีไม่เข้าเลยโอ้แดงแป๊ดแบบ <laughs> แดงแป๊ดจริงโอ้ดูดิโอ้โหฮึบเนี่ยคือไม่กล้าสู้โกเลมเหรอ เอาดิสู้บอก เฮ้ยมันจะมากไปแล้วนะโห ว่านี่ก็ซื้อของสบายๆดิโถกระจอกเลย เอาล่ะต้องถึงที่สุดท้ายแล้วโอเคพรุ่งนี้ก็แค่ดักกระจอกกระจอกเนาะ ต่อไปนี่แหละโอ้ อะไรเนี่ยเฮ้ยนี่มันบอลพลังงาน100เหรอจะสู้ไงวะเนี่ยเฮ้ย เอาล่ะร้านค้ามีบางโอ้ มีของที่ต้องการเดี๋ยวอันนี้16 64เอาล่ะขอซื้อชุดเกราะกันรอบนี้น่าจะต้องสู้นานแน่ๆเลยเอาล่ะพร้อมนะที่จะต่อสู้ <laughs> ซื้อมาไปโอเคมาชุดเกราะพร้อมเลยพร้อมมาฮึบโอ้ โอ้ยอะไรโอ้ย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 สู้สู้โอ้ยสู้โอ้มันถึกจริงถึกจริงเฮ้ยพลังงานถึกจริงเฮ้ยเดี๋ยวหมาตายเฮ้ยเดี๋ยวหมาตายหมาตาย โอ้ยโอ้ยมันสู้มันสู้เฮ้ยมันสู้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  โอ้ยจ่อจริงเลยเฮ้ยได้เงินมาปึกหนึ่งเย็ดเค นี่ราคาเลยได้เงินจริงเนี่ยโอ้ยเนี่ยปั๊มนี่โอ้ย เรามีทองอยู่64น่าจะพอขี่มั้งแต่เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องสู้มากันอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้โอ้ย ทะลุเลยเดี๋ยวทำไมต้องมาทะลุตอนนี้ อะไรนะ ทำไมชอบแบบว่าสร้างแบบว่าพื้นที่แบบอย่างนี้ให้ ตัวเลยฮะ ฮึบเฮ้ยเฮ้ยจะเฮ้ยจะฮู้จะฮ่าจะโอ้ แล้วออกไปทำไมโอ้ยมันกลับไม่ได้เอ้ยเป็นแบบบอลพลังงานที่น่ากลัวมากมันโดดได้เลย ไอ้ปกติมันโดดไม่ได้ไม่ใช่เหรอเอ้ยจะ ฮึบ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 จะเฮ้ยสู้โอเค โอ้ยทองประมาณนี้ต้องเท่าไหร่96โอ้โหแล้วก็เนี่ยนะคือสามารถเอาเจ้านี่แลกเป็นวิจิคริสตัลได้แล้วก็เอาไปซื้อธนูสุเทพเหรอบ้าบอมากเดี๋ยวนะถ้าเราจะปั๊มทองก็ทำไมเราไม่ปั๊มจากโกเลมมาล่ะถ้าปั๊มจากโกเลมน่าจะง่ายกว่านะเพราะว่าอันมันสู้แค่รอบเดียวสองรอบแต่ไม่เป็นไร มาโกเลม1 2 3โอเคขอสัก96อันหน่อยได้ไหมชิบอึบเฮ้ยหาตัวพอมั้งฮึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บโหสู้สู้มันสู้มันสู้มัน ฮึฮึโอเค96ไหมเฮ้ยน่าจะพอแหละอันนี้ก็ประมาณ100โอ้เจ๋งอยู่5ตัวก็จะคุ้มๆมานะ เอาล่ะจะพลังงานเกมไม่รอดแน่ จะใช้จะดาบนี่ดาบโหอะไรเนี่ยโหดาบที่เบอร์เทอร์นี่จะจัดการแกฮึบฮึบโอ้โห ฮึบ ฮึบโอ้ยโอ้ยปราณวารีปาระเบิดปามันเสียงโอ้โหโอ้โห โอ้ยตอนเขาจะโกงเลย เออโอเคโอ้ยหมาเดี๋ยวหมาตายโอเคอีกแค่ชิ้นเดียวนั่นแหละทีนี้เราจะได้แบบว่าเป็นไทยเอ้ย เฮ้ยโอ้ยหมาอย่าเข้ามา หมาลอยได้เอ้ยอย่ายิงสู้สู้ สู้สู้โอ้ย เฮ้ยอย่าเฮ้ย ได้แล้วเป็นไงเอาละแรกเป็น magic crystal 2อันแล้วกลายเป็นธนู crystal bow เดี๋ยวลองสิมันยังไงเจียวโอ้ โอ้ ว้าวโคตรง่าย2ทีท้ายเหรอโอ้นี่คือสามารถปั๊มเงินได้ตลอดนะเฮ้ยนี่เลยแกโอ้ยพวกนี้ถ้าลองสู้นี่มันก็ไม่ได้ยากนะแต่ว่าต่อให้เราไม่มีเทพแล้วก็โหดนะครับก็แต่ ทำอะไรไม่ค่อยได้อะ มันจะมียากกว่านี้เชียววะโอ้ถ้าอยากมียากกว่านี้คอมเมนต์และกดไลค์นะครับผมโอ้โหเลยไอ้กระจอกเอ้ย